โอ้ โอ้โอ้ โอ้
เขาช่วยหนู
โอ้
ผมมึงนี่เกะกะมากเลยนะ
นี่
พี่คนนั้นไปไหนแล้ว
ก็ดึก แล้วคนดี
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนุนตักพ่อนี้ ไม่ยอมเลยลูกเอ็ด
โอ้โหกอนเล็ดด้วย
สวดมนต์ไหววอนโอ้โอ้บังอ่อนพ่อกลัวควันอ่อนจะนอนเคส
มีผัวยัง
กอนเล็ดยากนะ
เท่าไหร่อะเธอ
เจ้าอย่าวาด
สี่ห้าตัว
คิดกังวลเพราะรักหน้ามน มากมายเบ็ดเตล็ด
ไป
บวชเถิดลูกเอ็ด ให้บวชให้เข็ดพ่อกลัวลูกเอ็ด จะไม่สบาย
อย่า
โอ้
เท่าไหร่
มีผัวแล้ว
ย
พี่ชอบ
อีสี อีสัตว์
หมอ
สัตหีบ
ฟังชัดๆจงบรรพชา พ่อนาคจ้า พ่อนาคจ้า
เออ
ไอ้ใจหมามันจูบหูเมียหมอ
อ๋อ
ดูสิ
ตั้งใจบวชให้ดีๆดูอีสี กะลีเก่า
แม่
อย่า
ใจพี่นะมีแต่เศร้า
โอ้โห
มันปวดร้าวเจ้าจง
มึงก็ทำได้ในงานเนาะ
พระชา อีส
โอ้
ี
เดี๋ยวหมอ
บวชตั้งจิตตั้งใจ มึงเห็นไหมมันล้วงไข่เมียหมอ
ล้วงขา
เจ้าจงบวชให้แม่ให้พ่ออย่าได้ลีลอละไม่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอใจเย็น
ไป
บีบอะไรกันแล้วเขาเนี่ยเออ
มึงยังไงเนี่ย มึงยังไงลุกลุก ลุก
เกิด
ลุก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้มึงไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้เลยพี่
มึงไม่รู้อะไรกูเห็นมึงไซกับมันอยู่ อีสีไม่มึงทำอย่างนี้มึงอีกคนหนึ่งมึงยังไง
ใจเย็นๆหมอ
นี่เมียกู มันรับงานอะไรล่ะมันมากับกูเนี่ยโอ้พูดแล้วยังจะมาเถียง พูดแล้วเถียงพูดแล้วเถียงที่มึงยังไงนะมึงรับงานมันเหรอ
รับงานอะไร
ไหนมึงบอกมึงเลิกแล้วไง
กูเลิกอะไร
อ่ะแล้วมึงทำอะไรกับมันอ่ะมันบอกมึงรับงานน่ะ
อ้าว เลิกทำไมอาชีพดีๆ
มึงมีผัวแล้วอีสี
มีก็มีไป
มึงเลิกกับกูไหม
มีก็มีงานก็งานที่
เลิกปะล่ะ
เลิกก็ได้
เอาเลิกกันเลิกเอ๊ะ กูก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกัน เลิกกันเลย
เออ
พรุ่งนี้ไปอำเภอมึงกูเลิกกัน
กูก็เลิก
ไม่มีมึงกูอยู่ได้
อยู่ได้มึงก็อยู่ไป
แหมปากดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถีบหน้าเลยไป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 
แน่จริงมึงถีบกู
ไปไปดิไปดิไปไปไป ผู้ใหญ่ถีบกูมั่งเดี๋ยว
คนเราเป็นผัวเป็นเมียกันนะ
อืม
กูว่าค่อยพูดค่อยจาเหอะ
ไง
ทะเลาะกันไปเดี๋ยวจะเจ็บตัวกันทั้งสามฝ่าย
สามฝ่ายเลยกูทะเลาะกันสองคน
ก็เดือดร้อนบ้านกูด้วยเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับมึงล่ะ
โอ๊ย
ว้าย กูยังไม่ได้ถีบ
อันนี้ว่าก็ว่าหน้ามืดตามมัวเพราะความจังไร
เอาอย่างนี้นะ
คนอะไร
ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวสมมติครบเก้าเดือนที่จะเคลื่อนคลอด
อ่า
เดี๋ยวผมจะให้เมียผมจำลองว่าเป็นแม่นาค
จำลองเหตุการณ์
เป็นแม่นาคให้หน่อย
อ่าเป็นแม่นาค
เอย เอย
ทำผมอย่างนี้นอนด้วยนะ
ยังไม่ห่วง
ร้องเจ็บท้องดิ
เออเจ็บท้อง
เจ็บท้อง
มันได้ยินมาแบบนั้น ที่อยู่เนียนมอง
รู้มากไอ้เหี้ย ยามลมเหนือ
ตัวไม่ต้องล้มหน้านะนอนหน้านี้เลย
พัด ลม รู้อะไรไม่ได้
อะไรไม่ลบหน้าด้วยเหรอ
ท้องเริ่มเจ็บ
โอ้ย ไอ้ลูก
ป
เบาๆเดี๋ยวลูกตื่น
ปวดไปถึง
เดี๋ยวลูกตื่น
ก็เบนเหน็บ
บอสมา
ทน
บอสมา
ทน ไม่ได้
โอ้ยบอสมา
แล้วแม
โอ่้ย
ออกไปก่อนลูกไป
ออกไปไหนล่ะ
ทน ไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว ไฟไหม้ไงไอ้เหี้ย
เป็นรถหวอเลย
โอ๊ย มึงนี่แต่ละวันไม่เหมือนกันเหลือเกิน มึงร้องเปิดเลยเปิดเทียนเอ้ยเอาเทียนมาจุด
เวียนเทียนแว่นเทียนเจ้าแว่นเทียน
เอาเล่นหลายเรื่องรวมกูก็งงกันดิ
เอออ่ามามามา
สี
เปิดใบสีจ้ะ
อ่ะเปิดใบสี
อ่ามโหรี
อ่ะเชิญเชิญ เปิดใบสีอีหนูเปิดใบสีลูกอีหนู ฮัลโหล
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยจัดงานพิธี วันนี้เป็นวันแรก เชิญแขกเรือมากิน
เฮ้
โจ๊ะจีน
โต๊ะจีน
โต๊ะจ
เออีจ้ะ
น กินกันเลยให้น้ำ เอ้
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ย
เออ
เดี๋ยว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 
อะไรครับอะไรหมอ
ระนาดที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
และหน้าคุณสมานบุญจันทร์คุณติ้วเขาตีอยู่ครับ
นี่ระนาดโรงเรียนวัดบ้านช้างป่ะ
ไม่ใช่ระนาดคุณสมาน
มันตียังไงวะเวลาเขาเล่นกันก็ก้มหน้าก้มตาพ่อมันอยู่ในรางระนาดเด้อ มึงไม่มองลิเก
เขาเขาดูลูกระนาดครับเขาก็
กูถามจริงๆมึงเป็นอะไรมึงมองจังเลยมันมีอะไรวะฮะมึงไม่ดูลิเกวะฮะแล้วเวลามึงตีมึงก็ตีไม่เข้าเสียงพอเขาด่ามึงมึงก็อยู่อย่างเงี้ย
มุ่งมั่น เขาเป็นอะไรครับเป็นอะไร
เหี้ยนี่จับตัวเยี่ยวดีไหมมึง
โอ้ยอย่าจับเลยครับ
ไม่ต้องตรวจ
มึงเอาดีๆมึงตีเมียกูร้องลูกสอง
ลูกสอง
ลูกสอง
แม่งมามามาเนี่ยมันวางลูกแปดเลย
นี่แหละเขาเรียกลูกสองอ่าลูกสองแหมรู้ดีเลย มึงเนี่ยเก่งนะ
ลูกแปด
กูเห็นนะ
เออมึงวางลูกแปดเมียกูร้องลูกสองอ่ะร้องไปลูก
เออ เออ นี่นะหรือคือสมญา ว่านา ปาน
มึงไปเรื่องไหนเนี่ย
ใจเป็นทานแต่ใบหน้ามีลาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวี
เออ
เฮ้ย
อะไรอีกอะครับหมอ
มึงตียังไงให้เมียกูร้องสุริฉันได้วะ มึงเอาดีๆดิ
เอาดิ
มึงไม่ได้เรื่องเลยเธอ
แม่งฟาวตลอด
มึงไม่ต้องแล้วไม่ได้เรื่องเลยมึงอะ
อ้าว
ปีออส ออส ไม่ได้ดิออส ออส ออสไปล้างตูดให้โฟก
เอ๊ะโอ้ยโอ้ยนี่ตกบันไดเลย
ออสชาบ
ออดออด
แช่ แช่แช่ตะโพนตุ้มตุ้มตุ้ม
ออด
อันนั้นกองทัพแล้ว
ออดออด
บ้านกูเรียกงี้
<laughs> มึงเรียกผิดแล้ว
รวมตุ้ม
โอเคครับ
อ่ะสี่ร้อง
ออดออดออด ออดออด อาอาอาโย อาอาออดออดอาอาโย ออดออด
โอ้โห
อาอาอาโย อาอาออดออดอาอาโย ออดออด
แต่แต่
You love me and I love you จะบอกจะบอก
โอ้โหร้องได้
you please listen to me ได้ไหม Nobody you oh nobody you will you marry me
โอ้ย ชิบหาย ไม่มีใครถีบสักทีเลยกูรำคาญเนี่ย มึงออสไหนออสไหน
กูชอบเพลงนี้
มึงฟังได้ไงเนี่ยมันมัน
มันคนละออสกันไม่ใช่ออส
คนละอย่างกัน
เออเขาให้ร้องออสออสไม่ใช่ร้องออสฝ้าย
ออดไฟเป็นไง
ออสฝ้าย ไปเอ้ามันเลงมา
อ้าว
เชิญ
ยังร้องอีกนะ
แขกที่มา
อ่า
มาทำไมให้อายบ้านนา
จะดีไหมเนี่ย
เล่านวลน้อง ไม่ต้องกลับค นมา วันจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองเล็ด เนี่ยยา มาแท้ กันให้แทดแทดแทด
เข้าได้
ไอ้คน หน้าแลด
คนแรก
กลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไป
เล่นหน้าด้วย
หรือไงนะ มาแทดแทดแทด โอ้โห
หัวไหม้แล้ว
โอ้หลายหยดเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวพ่อนาค
ไอ้หนูตั้งใจลูก
อ้าปาก
ตั้งใจลูกตั้งใจ
เดี๋ยวหมอเนี่ย
พนมมือนะ
จะเป่าควันจากเทียนที่ผ่านการวนมาแล้ว
โอ้
เอาไง
ไปพ่อเขาโบสถ์โอ้โห
เนี่ย
เฮ้ย
เป่าให้เขานู่น
ไรนี่เขามาเป่าให้กูไหมแล้ว
เป่าใส่ปากพ่อหน้าสิหมอ
ดีๆเลยนาคอย่าติ้งต้อง
อภิพาทรั่ว โอ้โหเป็นไง
อ้าปากพ่อนาคอ้า
หมอไปดูดปากพ่อนาคบ้าไหมเนี่ย
เมื่อกี้ผมอมแล้วพ่นให้มันเอง เชื่อผมเถอะ
เป็นไงลูกปากซีดหมดแล้ว โอ้ยอมไฟด้วยเป็นไงโอ้โห อัจฉริยะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวปวดไปร้อนในอีก
ไม่เป็นไร โอ้ยพ่อเขาบินพ่อเขาบิน
เหี้ยดอกสามไม่ดับ
นู่นองค์แรกไอ้องค์องค์ล่างยังไม่ได้เป่าเลย
พ่อเขาบิน
รีบไปไหนวะเนี่ย
<laughs> จะตีหนึ่งแล้ว
รั่ว
โอ้โหเราพอบทน่าดู เดี๋ยวเราของกางเกงใส่นอนวันนี้นะ
ผิดคน
อ่ะส่งแม่เข้าโบสถ์เลย
เฮ้ยเป่าใส่หน้าไง
เอาไปขายเสียงดีโฮไปแล้ว
เอาโห ไปลูกไปไปไป ไปลูกเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์ไป อ้าว เชิญท่านผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ลำเป็นเกียรติ
รำเป็นเกียรติ เชิญครับ
แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ อาจารย์เทงจ้าอาจารย์เทงจ้าอาจารย์เทงจ้าเทงจ้าเทงจ้า
โอ้โห
นี่พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ลง
โอ้โหถึงว่าเมียป่วย
ไป
อ๋อ